有锅个漂亮啊！เฮ้ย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 นี่ทุกคนโอ้ยอ่ะโอ้ยทุกคนทุกคนอ่าสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมก็วันนี้นะทุกคนผมเนี่ยก็ได้มากับน้องมอนนะครับผมบอกว่า
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะน้องมอนนะครับก็ให้ผมเนี่ยพามาบ้านยายปอมนะครับน้องมอนเนี่ยอยากจะอ่าอะไรเนี่ยซื้อของกินเนี่ยมาให้ยายปอมนะทุกคนนี่ก็จะมีนมแล้วก็น้ำส้มขนมขนมนะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอยายปอบอ่ะนะเรามาก็ช่วงเย็นแล้วนะครับผมฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับผมนะผมคาดว่ายายปอบเนี่ยจะต้องอยู่บ้านแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนเนี่ยตกนะครับผมตกแรงมากเลยนะนี่เราก็ได้เข้ามาทางเข้าของบ้านยายปอบนะครับผมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไปนี่เลยนะครับผมก็ถึงทางเข้าของบ้านยายปอบแล้วนะครับผมคาดว่าเราเนี่ยจะต้องเจอยายปอบแน่นอนนะครับผมเป็นไรพวกเบิ้ลอะไร
เราไม่เขาสามารถ
ฝนเนี่ยยังตกปล่อยๆอยู่เลยนะเฮ้ยเป็นนี่ก่อนที่เราจะมาบ้านยายปอบนะทุกคนเราเนี่ยจะต้องไหว้ศาลกับพวกเกโบเพื่อนๆพูดแล้วค่ะโบอะอืมนี่เลยทุกคนน้ำเนี่ยไหลมาเยอะเลยนะน้ำเนี่ยมาจากบนเขานะฝนเนี่ยตกแรงมากเลยนะครับผมจริงๆผมจะมาให้ไวกว่านี้นะครับแต่ว่าฝนดันตกลงมาเดี๋ยวเราต้องมาประมาณอันนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับผมยายครับยายเออเพ่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพ่ยชาขวายายครับนี่นะทุกคนยานี่เต็มเลยนะมียาพารายาแก้อักเสบ ไม่รู้นะว่า วันนี้เราจะเจอยายเปล่านะ รอบที่แล้วที่ผมมากับเพื่อนเบสนะครับผมผมเนี่ยโดนทำร้ายเต็มๆเลยนะทุกคนยายเนี่ยกำลังนั่งทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปหายายคุยกันละ มาเข้าเพื่อนละค่ะ เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ โอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับผม เก๊เก๊ชาควะ นี่นะที่น้องซื้อมานะครับผม น้องเนี่ยอยากจะเอาขนมแล้วก็นมเนี่ยมาให้คุณยายนะ แต่ว่าคุณยายเนี่ยน่ากลัวมากเลย ระวังอะว่าชิปลีก็ โอ้โห ทุกคนดู น้ำไหลเยอะมาก น้ำนี้ขึ้นมาถึงนี่เลยนะ นี่น้ำเนี่ยมา เยอะมาก เออเพ่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูไอ้ตรงหลุมศพนะทุกคน ที่ผมเจอยายปอบเนี่ย กำลังทำพิธีอะไรสักอย่างนะ ตอนเดี๋ยวอ่ะ เอาเกตบุลค่ะ ยังไงมันโหลเอ๊ะ ไปทุกคน ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคน อย่างฝนเนี่ยก็ตกไปด้วยนะแล้วก็ทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมืดๆนะ นี่เลยนะ คือรอบที่แล้วเนี่ย ผมเจอยายปอบเนี่ย นั่งทำพิธีอะไรไม่รู้นะตรงนี้ไอ้ตรงหน้าหลุมศพเลยนะแล้วก็ยายแกเนี่ยลำด้วยนะครับผมโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะน่าจะทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะน่าจะใช่ป่ะใช่ป่ะนี่ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับผม แล้วก็ดูทุกคนซ้าย ซ้ายนี่น่าจะนานแล้วนะเพราะว่ามันขึ้นลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอยากว่า
อืม
เออเพื่อนเออเพื่อนกูก็ช่วยน้องกูน้องเออเพื่อนโอเคละผมตะโกนเรียกยายนะผมบอกว่าเราเนี่ยเอาของกินมาให้นะครับผมนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะนับหลุมศพนะน่าจะใช่หลุมศพนะเพราะว่าเขาเนี่ยคล้ายๆกับไม้กางเขนนะกากบาทนะทุกคนนี่มีอยู่หนึ่งหลุมนะครับผมนี่แล้วก็ตรงนี้นะเหมือนจะใช่นะครับผมนี่มันคล้ายๆกันเลยนะทุกคนอุ๊ยหนาวมันคล้ายๆกันเลยนะแต่อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมมันคืออะไรไม่รู้ใครมาปักเล่นอะไรไม่รู้ที่นี่นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกนะหลุมเนี้ยแหละที่ผมเจอยายปอบเนี่ยนั่งทำพิธีอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็นู่นทุกคนรู้สึกว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปที่บ้านยายปอบเลยดีกว่าไปหลบฝนก่อนฝนดิ นี่แล้วก็ผมจะบอกพี่ๆนะตรงนี้เนี่ยเพื่อนเบสไม่ใช่เพื่อนเบสเพื่อนเบิร์ดนะครับผมก็เคยมา เผาหัวกระสือตรงนี้แล้วนะมันก็ฝังไว้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้แหละทุกคน เพราะว่าเหมือนมันมีกองไฟ จุดไว้กองหนึ่งใกล้ๆปวกเลยนะครับผม เมื่อไหร่ขวะ
จ๋า
นี่แผ่น้องนะ ดี ดีหรือไงหรอ นี่นะทุกคนเหมือนจะมีหมอกเล็กน้อยนะครับ โอ้อะไรวะ นี่ นี่เหมือนจะมีหมอกเล็กน้อยนะ แล้วก็ฝนเนี่ยจะตกปล่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมานั่งรอดูยายนะครับผมว่ายายเนี่ยจะออกมาให้เราเห็นเปล่านะ ถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวผมเนี่ยกับน้องมอนนะครับก็จะต้องขอตัวกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาไฟฉายมานะ พวกกันทั้งเรื่อง โอ้มืดแล้วนะทุกคน ชื่อนอนครับ ชื่อนอนช่องยอยอว่าเกิดมันเดิมเพื่อมือเฉยเชีย ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ เอาวงอาวุธก็ไม่ได้เอามานะครับผมไฟฉายก็ไม่ได้เอามา ผมแค่อยากจะพาน้องมอสเนี่ย มาให้ของกินยายปอบนะน้องมอสเนี่ยอยากจะให้ผมพามานะ ดูบ้านยายปอบทุกคนยังพอหลบฝนได้อยู่นะ นึกกูจ่ายอยู่วะเฮ้ย
เฮ้ย
จ่ายดูหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ใกล้มืดแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ กี่ชิ้นเอาละครับ ชิ้นเอาละครับ นี่ทุกคนไม่รู้ว่ายายจะกินป่ะนะเรามีขนมปังแล้วก็ น้ำส้มแล้วก็นมนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอยายปอบกันเลยดีกว่าครับผม โหถ้ามาคนเดียวนี่วังเวงนะ มันมืดๆแบบ น่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับผม ที่พี่ๆเห็นเนี่ยมันคือหมอกนะมันไม่ใช่อะไรนะทุกคนมันคือหมอก แต่ว่าฝนเนี่ยก็ลงเม็ดปล่อยๆนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอยายปอบกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยว เราเนี่ยจะนั่งรอดูสักพักใหญ่ๆเลยนะ ถ้าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องมอสก็ต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้นะครับผมโอเคครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นั่งครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงคนเรียกนะ เนื้อจ้าพวก
ได้ละ
ฮะ
ได้ละ
เรากูแน่
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นยายปอบก็ได้นะ เฮ้ย เออเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเขาอยู่ปะเขา
เฮ้ย
เดี๋ยวลองเร็ว ทุกคน ท้องฟ้าเนี่ยก็ใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ต้องกลับแล้วแหละรอดูยายปอบอีกสักแป๊บนึงไม่รู้ว่ายายปอบจะออกมาอีกปะ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เลย
เกซ้ายมา
ไปเอาอะไรแก
เกซ้าย เดี๋ยวอยากว่า
ได้
ไทยก็เดินแน่ โอเลือลองนะ ในยะขวย นี่เราบอกลูกเฮ้ย โอ้ทางนั้นนั่นแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวอยากว่า
เออ ลูก
ฮะ
แรกเลย
เฮ้ยมา เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ผมเจอยายแล้วหลีกว่า สาคล้ายของแดะเอามือด้ามันเนอะ ฉันน้อยนะลองทำไม่ก็ ลองไอ้ก็นี่ยะแต่ละช่าง เฮ้ย
เฮ้ยเด็กเรื่องกู
<coughs> เดี๋ยวเพี่มาเดี๋ยวผมใจน้องมาเข้าไปให้นะทุกคน
อ่านเจอ
ใส่ใครอ่ะเมื่อเบากี่อ่ะ
เดี๋ยวนี่ มาหน่อย
นี่ยะคุย
ย
อย่ากูกับเพื่อนอ่ะ เฮ้ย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  นี่
โอ้
ทุกคน
โอ้
โอ้ยอ่ะ โอ้ยทุกคน ทุกคน อ่า เอาทุกคนน้องมอสเป็นอะไรไม่รู้ ทุกคนเมื่อกี้มันโดนมันกัดผม เฮ้ย น่าใส่ใครบ้า ทุกคนน้องมอสสลบลงไปแล้วอะ เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ อ่า ทุกคน นึกให้ใช่ชุดน้องมอสแล้วครับ เอาน้องมอสขึ้นมา ทุกคนเข้ามาให้ผม ทุกคนครับ น้องมอสโดนยายปอบจับตัวไป เฮ้ย เอาไงวะเนี่ยผมก็มาคนเดียวด้วย เฮ้ย ทุกคนเจอไหม เพื่อนใส่ใคร ทุกคน ยายปอบมันทำอะไรไม่รู้น้องมอนั้นนั่นน่ะ เหมือนเป่าอะไรไม่รู้ เฮ้ย น่าใส่ใคร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน อุ๊ย วิทยาชูน้องมอส ทุกคนเหมือนเขาไม่ให้ผมนะ ผมขอน้องมอสคืนนะครับผม ยายเนี่ยจะทำร้ายผมอย่างเดียวเลยอะ วันนี้พี่ตาพี่ยินดาก็ไม่ได้มากับผมด้วยนะครับ คือผมแค่อยากจะพาน้องมอสเนี่ยมาให้ของกินคุณยายนะแต่ว่ายายเนี่ยทำร้ายน้องมอสเหมือนจะเอาน้องมอสไปอยู่ด้วยนะ ในใจชู น้องมอสซี่ไอ้อะ อ้าว ทุกคนดู เมื่อกี้ยายปอบกัดผมนะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเจอไหม หนึ่งก็ได้ชูน้องมอส เอาไปไม่ได้ น้องมอสต้องกลับกับผม เอาน้องมอสขึ้นมา พี่ผมสู้เขาไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปหาพี่ตั๊กแล้วก็พี่ยินดานะ ผมจะต้องรีบกลับไปหาพี่ตั๊กพี่ยินดาเพื่อที่จะ มาช่วยน้องนะครับผมน้องมอสเนี่ยโดนยายปอบจับตัวไปนะครับ ก็โอเคพี่เดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าพี่